เมื่อวานผมมาถึงงานใช่ไหมแล้วสกายน้องนั่งทำอยู่ผมก็เลยว่าผมก็เลยถามน้องว่าสกาย สกายสิขึ้นตอนไหน อีกสองเพลงไอ้บาสสิขึ้นแล้ว โอ้โอ้โอ้
ไล่พี่บาสแล้ว
ฟองไล่บ่นี่
บอไล่คนเลขาหนีแล้วบัดนี้
ผมก็เลยแบบอ่ะ ผมก็เปิด TikTok ดูนะแล้วผมก็ทำให้น้อง
บอ
รอนะครับ
มันระเบิดกัน
เดือนหน้า เดือนหน้า เดือนหน้านี่แหละครับ
แม่ก็เลยถามตอนนี้ก็เลยถามว่า กลางวิธีเลย
คุยให้ฟังหน่อยไฟมืดแท้ อันเราจมแล้วผู้ใหญ่บ้านจมให้คอตุ่มแล้วว่า มา ผมกับบอสมาถึงช่วงประมาณ4 โมง แดนใหม่มาวันไหนอันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ อยู่ในกลุ่มแล้วครับ 1,500 คนอย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ จิ้มลิงก์ซื้อกลุ่มปิดได้เลย ผมลืมหยิบแว่นมา เจอแล้วครับเมื่อวาน รอบีบีค่ะ คำรอเลย ตอนนี้ บอกวันหน่อย FC รอค่ะ บอกไม่ได้ทุกคนมันจะไม่เซอร์ไพรส์ ก็เชิญไปดูอะไรเนี่ย ดูไลฟ์สดใหม่เบสจับผู้ชนะจะขายของอะไร ก็ตามที่ ก็เชิญไปดูช่องนั้นนะครับอันนี้ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อีหลีพี่น้องอย่าด่ามาหลายมันบ่มวนเด้อ
บ่ได้กลาง มันหลันบ่ไหวเอา
มาพี่
กับเขาเรียกว่าท่านหมดรุ่นหนึ่งกับรถบัส
อย่าสีจมหลาย
ไม่โอเคนะแบบนี้
พี่น้องผู้ใดมา
เอาคือเปิดไฟใส่ตนาดของ
เอามาเปิดมันกันนานเลยอะสุดตา
ไปถ่ายรูปทำวีซ่ามาจ้า
เอาไปไหนไปเกาหลีเหรอไม่อยากไปเกาหลีจัง
ไม่เบสเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ไปกับเพื่อน
อย่าว่า
จริง เอาจริง
ต้องมาตัดผมใหม่ตีใช่ครับตัดผมใหม่
ๆมานานหรือยัง
มาตั้งแต่4 โมงแล้วครับ ศิลปินมาช้ามาก
เอาไปทำธุระอยู่ไง
อ่ะ
ทำไมมืดจังอ่ะ
บ้านหล่อมาก
เอาบอลคืออยู่ไก่มูแถวมือนี่
ห่างเหินปะ
เป็น introvert
เป็น introvert แล้ว สายตาสั้นเหรอคะใช่ครับผมสายตาสั้น
สายตาชั่นเหรอคะ
ผมสายตาสั้น ที่บางคนแบบ เหมือน
อ่ะพูดมา
เดิ นผ่านอย่างนี้ บ่ได้อันทักทายผู้ใดย้อนบานบ่ได้ยิงได้พี่น้อง
บอจ้าเป็น introvert บออยากเว้าน้ำข้นจ้า
<laughs> แนมบ่เห็นหงบาสทวงคลิปเปิดประทุนหน่อย
บาดหน้าใสมากจริงค่ะอุ้ยใช้อะไรอ่ะ
เห็นไหมพี่หน้าใสจริงอ่ะใช้ครีมฟินออร่าครับเตรียมเงินไว้เทศกาลบีบีเลย
อ๋อ
ชอบปิ๊กเบส
อะไร
ช่องมานี้
อะไร เอาบอกพี่แมน
อย่าลืมจิ้มลิงก์ซื้อบัตรนะครับ
เอาไลฟ์สดอยู่
แฟนน้องบาสจ้าอ๋อสแตมพี่ยืมโทรศัพท์หน่อยเร็วสแตมปลดล็อกโทรศัพท์ดิ อ๋อเขาเปลี่ยนรูปแล้ว
อะไร
เธอแหละเพื่อนเป็นรูปคือว้าว่
ไม่ใช โอ้ยบอกไปอีก
มาสักทีหน้าแรกหมดแล้วนี่เปิดไฟให้เลย
ก็แล่ตลอด
น่าจะตั้งในเต็นท์
แฟน
นาตีไปอันไปหาย่ายอันคลิปตั้งแต่มือว่านรูปแต่มือว่านแต่มือนี้ไปหาผู้สาว
ไปหาย่ายขาว แต่ว่าโพสรูปย่ายเด้แต่ว่าโพสคลิปย่าย
รูปย่าย แอมแปะ
อ๋อ
โกหกหรือเปล่า
อ๋อแบบนี้นี่เอง อ๋อ คือกระเป๋าใครสวย น่าจะพี่มาดี
แม่สวัสดีค่ะ
น้องแต่ไม่ให้พี่บาสไปเกาหลีเดี๋ยว
ไม่ได้ไป
อ๋อทุกคนก็รอดูเอาเองค่ะ
ไปอยู่นะ
วันนี้พิมพ์มาแล้วในบอกว่าจะไปเซี่ยงไฮ้
ชอบนักดนตรี เอ้าอย่าสิมาบอกว่าสิไปโอ
อ๋อ ไม่
้
เพื่อนส่วนเฮ้าแหม
กูเมื่อย ไปเซี่ยงไฮ้นะ
อยากให้สแตมกับน้องบาสร้องเพลงคู่กันบ้าง
สั่ง5กระปุกแล้ว
ร้องไม่ได้
สแตมไหนไลฟ์ขายบัตรกลุ่มปิดหน่อย
ทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะตอนนี้เรากำลังลุ้นกับเวที คณะลุ้นบันเทิงศิลป์
เอ้า มื้อนี้น่าสิเริ่ม5 ทุ่มลงประมาณตี
รอ
4แมน
เลยเหรอ
ฉากว่าท่านขึ้นว่าสิเล่นจักโมง
หาถุงอีดีละ
วันนี้เวทีใหม่นะ
รอ
เยอะ เวทีพรุ่งนี้ก็คือไปรออยู่ที่จังหวัดเลยเหรอ
เอ้า อันนี้มันเวทีอัน ตะเกาห้าว่าเป็น
แมน
กับเวทีตะเกาแต่มือขึ้นบอแมนเวทีตะเกาเฮา
บอแมน
ชอบคู่นี้มากคู่หญิงแต่มาเกาหลีถือยาดมมาด้วยนะสันถือตลอดค่ะ
ยาดมล็อตใหม่ไม่รู้ว่าจะเสร็จทันไหมครับอ๋อแต่ แสดงไปทำวีซ่าเหรอ
ไม่
ต้ม
ไปถ่ายรูปเฉยๆได้รูปมาแล้ว
แม่รอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณครับ
ยังไม่ได้ทำไปถ่ายรูปไปทำ
สแตมใครที่ซื้อกลุ่มปิดเมื่อวานกับวันนี้หรือเปล่า
ใช่
ใช่ได้ลุ้นโทรศัพท์นะซัมซุง
หรอ อยากได้จ
แมน แล้วก็ทอง
ัง อยากได้จัง
อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาช่วยสร้างวัดที่กำลังสร้างใหม่ตอนนี้ยังขาดแคลน
อยู่จังหวัดหนองคาย
หลายอย่างอยู่จังหวัดหนองคายแต่ผู้ใหญ่บ้านก็สร้างพระเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ได้บัตรหรือยัง
ต้องให้แล้วถ้าเราเดี๋ยวให้เราสั่งด้วยครับแต่บ้านเรายังสั่งบ่ทันแล้วอยู่
แต่เฮือนเรายังบ้านแล้วอยู่ทุกคนแต่ไม่น่ารักแต่บาสก็น่ารักขอบคุณค่ะ
ให้เราสั่งบ้านแล้วก่อน
วันนี้ก็แบบชิลๆนะ แจมใครทำให้อ่ะ ทำเองเหรอ ทำเอง 5 กับ 6ชอบก็บอกว่าชอบอย่าให้ถาโดนเด้อ
อย่าท่าดนหลายรับสายน้องแน่
ดูจะบอกว่าพี่บาสเป็นคนที่ไม่ชอบรับสายโทรศัพท์แต่เวลาโทรมาหาคนอื่นนะ ต้องรับ
แล้วทุกคนรับไหม แล้วทุกคนรับไหมเวลาพี่โทรไป
ก็รับ
รับ แล้วเวลาคนอื่นโทรหาพี่ล่ะไม่รับ
ไม่รับ ทำไม
บัตรกี่บาทบัตรหน้างานวันนี้140 บาทนะครับ
ไม่ดี 140
ผู้จัดไม่ได้มือนี่
หรอ
เมกิ้งเด้
รอ เลิศ
ใคร